สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตัวตลาด set index นะครับปิดไปประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะครับ ออยู่ประมาณโซนแนวรับเส้น trend line ตรงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้วันที่ แปด นะครับ ถ้าไม่เด้งนะฮะถ้าไม่เด้งนะครับก็ไม่เล่นนะครับ ไม่เล่นนะครับ ถ้าไม่เด้งนะครับ ต้องรอแท่งเขียวก่อนนะฮะหรือบางคนนะครับอาจจะเล่นคือใช้จุด stop loss คือ หนึ่งหกสองศูนย์ นั่นเองนะฮะเน้นเทรดเหนือ หนึ่งหกสองศูนย์ เท่านั้นนะครับ ถ้าต่ำกว่า หนึ่งหกสองศูนย์ ไม่เล่นเลยนะครับ รอ sentiment ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวเซ็ตนะครับ ถึงแม้จะมีข่าวว่าจีนอาจจะเปิดเมืองนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคาน้ำมันลงมานะครับก็ถ้ากราฟทางเทคนิคนะครับ เสียแล้วก็ต้องออกก่อนนะครับ ก็ รายตัวถ้าไม่โดน stop loss ก็ถือไปก่อนได้นะครับ แต่ถ้าสมมติรายตัวที่แข็งกว่าตลาดนะครับ มีเบรกขึ้นมานะครับ ถ้ามันย่อนะครับ ก็เป็นจังหวะในการซื้อนะครับสำหรับรายตัวนะครับ ก็ลองดูครับสำหรับการเทรดนะครับ หนึ่งหกสองศูนย์นะฮะจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ เทรดเหนือ หนึ่งหกสองศูนย์ เท่านั้น ต่ำกว่า หนึ่งหกสองศูนย์ ไม่เล่น ปิดเหนือ หนึ่งหกสองศูนย์ เล่นได้นะครับ แต่ถ้าต่ำกว่า หนึ่งหกสองศูนย์ แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับ เพราะอาจจะลงยาวได้นะครับจากนี้นะครับ ก็ระมัดระวังครับช่วงนี้ครับผมขอบคุณครับ